สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับของอ่าหลวงปู่มหาศิลานะครับนะรุ่นนะครับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะอ่าสองพระธาตุสองแผ่นดินนะครับพระธาตุพนมพระธาตุอิงอังครับนะพุทธาภิเษกนะครับรุ่นนี้นะครับแปดวาระนะครับนะบอกเลยว่านะครับนะฮะหลวงปู่ได้เมตตานะครับเขียนยันอักขระนะครับด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับอยากให้พี่ได้ติดตามนะครับนะอยากให้พี่นะครับพลาดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ วันนี้ครับก็มาอัปเดตจากรายการเดิมพี่ชายนะครับใบลานหน้ากากนะครับใบลานหน้ากากนะนะครับก็มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองให้พี่เลือกชมกันนะฮะรับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะ กับเจ้าสัวเหนือดวงครับนะพุทธาภิเษกนะครับแปดวาระนะฮะแล้วก็พุทธาภิเษกโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ครับนี่ฮะ ดูฮะ รุ่นนี้นะครับนะ นะฮะอยากให้พี่นะได้เลือกได้รับชมกันนะครับ พุทธาภิเษกโดยแปดสิบแปดเกจินะครับ นะครับเจ้าสัวเหนือดวงครับนะนี่ของเราจะเป็นรายการนี้นะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะของเราจะเป็นรายการนี้นี่ นะครับ ส่วนรายการอื่นนะฮะเดี๋ยวน้องคัดมาให้อีกนะครับเดี๋ยวนี้ขอมาย้ำนะครับแล้วก็มีรายการมาเติมให้พี่ๆนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดนะฮะเกจินะฮะที่พุทธาภิเษกคร่าวๆรุ่นนี้ให้ดูนะครับนี่ นะครับคร่าวๆนะความจริงมีทั้งหมดแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับนางพุทธาภิเษกวันที่แปดเดือนแปดนะครับน่าจะสองปีที่แล้วนะครับน่าจะช่วงสองปีที่แล้วนะครับนะ นี่ฮะวันนี้เอารุ่นเก่าๆมาให้คัดให้พี่นะครับแต่ชุดพระชุดนี้นะครับเป็นพระชุดที่ผมเก็บไว้ด้วยนะครับแล้วก็นะระหว่างรอพระใหม่ๆออกนะครับก็นะอยากให้พี่ได้บูชารุ่นเก่าๆกันนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูเหมือนเดิมครับแต่มีสองพิมพ์ครับมีพิมพ์เล็กอ่ะนี่นี่พิมพ์มันจะมีสามพิมพ์นะรุ่นนี้แต่เฉพาะรายการหน้ากากจะมีพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่เขาเรียกพิมพ์จัมโบ้กับพิมพ์มหาเสน่ห์นะเป็นปนนี่นะพิมพ์พิมพ์เล็กนะนะครับนะเดี๋ยวมาเราเรามารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับก็นะฮะ นะครับมีสองรายการนะครับก็ถ้าจัมโบ้กับคู่จัมโบ้นะครับผมคิดเพียงคู่ละสี่ร้อยแต่ถ้าจัมโบ้คู่กับพิมพ์กลางนะผมให้คู่ละสามร้อยห้าสิบย้ำอีกครั้งนะครับนะชุดนี้นะครับนะอ่าถ้าตอนแรกที่ผมสะสมมาเก็บมาก็นะครับก็พอจับมาแรกๆนะครับก็ราคามันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้า สี่ร้อย ห้าร้อยนะแต่นี้ผมมาแบ่งปันทุนพี่ระหว่างรอนะครับระหว่างรอพระใหม่ออกนะครับอยากให้พี่ได้สะสมกันรุ่นนี้นะครับเก็บได้พี่ชายนะครับพิธีใหญ่นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับนะนี่ฮะ เริ่มจากรายการแรกเลยนะครับนะผมก็บางรายการนะครับที่มีอัปเดตมาแล้วก็จะเขียนเลขโค้ดไว้ให้ในถุงเลยนะครับนะครับส่วนอ่ารายการก็มีรายการมาใหม่บ้างครับนะก็เขียนไม่ทันก็เดี๋ยวอัปเดตให้เริ่มจากลายพิมพ์พิมพ์ใหญ่ครับเลขโค้ดเบอร์สองหกแปดนะครับเนี่ยฮะนี่คือนะฮะลายมือหลวงปู่นะครับ นะครับเป็นลายมือหลวงปู่นะฮะที่ได้เขียนนะฮะอักขระนะฮะเขียนยันให้นะครับแล้วก็ทำมาเป็นอ่าพิมพ์รุ่นนี้นะครับนะ นะครับเดี๋ยวผมหยิบกล่องให้ดูนะพี่นะกล่องจะชัดนะฮะยันชัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่คือลายมือหลวงปู่ฮะ นี่นะพี่ช่วงยันนี่นะ นะครับ นี่แปดสิบแปดคณาจารย์ครับวันที่แปดเดือนแปดครับ นี่ฮะรายการแรกครับเลขโค้ดเบอร์นะครับสองหกแปดนะจัมโบ้คู่จัมโบ้สี่ร้อยครับจัมโบ้คู่พิมพ์กลางนะฮะสามร้อยห้าสิบเท่าทุนเลยนะคนนี้นะ ต่อมารายการที่สองฮะ รายการที่สองเลข code number หมายเลขแปดสิบสองครับ รายการที่สองเลข code number เลขแปดสิบสองนี่ครับนะเดี๋ยววันอื่นเอารายการอื่นมาให้นะพี่นะผมก็เก็บคัดไว้นั้นเดี๋ยวต้องเขียนเลขก่อนนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามเลข code number สามสองศูนย์ครับ รายการที่สามเลข code number สามสองศูนย์นะครับลองเลือกดูพี่นะลองเลือกนะชอบเลขโค้ดยังไงนะครับแจ้งได้นะครับต่อมารายการที่สี่เลข code number สามสามศูนย์ รายการที่สี่เลข code number สามสามศูนย์ครับเนื้อใบลานครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้าเลข code number สี่ศูนย์หกครับรายการที่ห้าเลข code number สี่ศูนย์หกครับรายการที่ห้า นะครับสี่ศูนย์หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่หกครับรายการที่หกเลข code number สี่สามเก้า รายการที่หกเลข code number สี่สามเก้านะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดเลข code number สามสี่หกครับ รายการที่เจ็ดเลข code number สามสี่หกครับรายการที่เจ็ดนะครับ สามสี่หกนะครับ ต่อมารายการที่แปดเลข code number สี่เก้าห้า รายการที่แปดเลข code number สี่เก้าห้าครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่เก้าครับนะ รายการที่เก้าผมยังไม่นะฮะแกะถุงเลยนะครับแต่ผมส่องเลขโค้ดให้ รายการที่เก้าเลข code number นะครับหนึ่งสองแปดนะครับรายการที่เก้าเลข code number หนึ่งสองแปดนะครับรายการที่เก้านะครับหนึ่งสองแปดนะพี่นะนี่ด้านหลังคมๆเลยนะครับรายการที่เก้าหนึ่งสองแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเลข code number นะครับ รายการที่สิบเลข code number สามเจ็ดเก้าครับรายการที่สิบเลข code number สามเจ็ดเก้าครับสวยๆเลยนะครับสามเจ็ดเก้านะครับ นะฮะเดี๋ยวผมใส่ถุงซีลไว้ให้นะครับ นี่นะสามเจ็ดเก้า ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดพิมพ์กลางครับเลข code number หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ เลข code number หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับเลข code number หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับนะองค์เดียวก็ได้พี่นะครับ นี่ครับองค์เดียวเอาไป สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเท่าเท่ากันทุกองค์เลยนะครับแต่ถ้าจับคู่ก็จะถูกหน่อยนะพี่นะ นะครับแบ่งปันให้นะครับนะ นะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบสอง สิบสองเลขค้นเบอร์สองหกสามครับสิบสองเลขค้นเบอร์สองหกสามครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับ สิบสามเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับ สิบสี่เลขค้นเบอร์สองหนึ่งสามครับ รายการที่สิบสี่เลขค้นเบอร์สองหนึ่งสามครับ ต่อมารายการที่สิบห้าเลขค้นเบอร์สามสามห้าครับสิบห้าเลขค้นเบอร์สามสามห้าครับ สิบหกเลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งครับสิบหกเลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สี่แปดเจ็ดครับสิบเจ็ดเลขค้นเบอร์สี่แปดเจ็ดครับ สิบแปดเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่ครับสิบแปดเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่ครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์สามสี่เก้า สิบเก้าเลขค้นเบอร์สามสี่เก้าครับ ยี่สิบเลขค้นเบอร์สี่สี่หกครับยี่สิบเลขค้นเบอร์สี่สี่หกครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดเลขค้นเบอร์สี่สามแปดนะครับยี่สิบเอ็ดเลขค้นเบอร์สี่สามแปดครับรายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบสองเลขค้นเบอร์สี่หกหนึ่งครับรายการที่ยี่สิบสองเลขค้นเบอร์สี่หกหนึ่งครับ รายการที่ยี่สิบสามเลขค้นเบอร์สองหนึ่งแปดครับยี่สิบสามเลขค้นเบอร์สองหนึ่งแปดครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับนะเดี๋ยวผมส่องให้นะครับ ยี่สิบสี่เดี๋ยวผมส่องเลขโค้ดให้ครับยี่สิบสี่เลขค้นเบอร์สี่เก้าหกครับยี่สิบสี่เลขค้นเบอร์สี่เก้าหกครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับสี่เก้าหกนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับนะผมส่องให้ครับนี่กำลังคมๆเลยนะครับรายการยี่สิบห้าเลข code number นะครับหมายเลขสองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์ครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ นะสำหรับนี้มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ